หินใหญ่มากเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ด้วยค่ะพี่นัทนี่แบมจะยืนข้างบนนี้เลยนะเดี๋ยวแบมยืนตรงนี้ก่อน ตรงไม้ตรงต้นไม้ พี่นัทต้นไม้เล็กเขายังงอกเลยอ่ะ
ค่ะ
ถ่ายแนวตั้งให้หน่อย อึ๊บอ่ะ
ฮะ
ถ่ายตรงโน้นพี่นัทถ่ายตรงนั้นให้หน่อย
ตรงไหนคะ
นี่ไง อ่ะถ่ายตรงนี้เลย ได้ถ่ายตรงนั้นให้ดูหน่อย หินแบบแนวยาว แล้วก็ถ่ายดอกหญ้าตรงนี้ เอาหินตรงนี้พี่นัทหินตรงนี้
หินโมอาย หินโมอายค่ะ
ดอกหญ้าค่ะ นี่ตรงนี้ด้วยเห็นต้นใหญ่ ตรงนี้ หินโขลงช้าง หินโขลงช้าง
ต้นขนุนยักษ์
ไหนคะโอ้มีขนุนตรงนี้ด้วย
นี่ รวยรวยรวย
รวยรวยรวยเกี่ยวอะไรกันคะพี่นัท <laughs> นี่ตรงนี้
<laughs> เดียวค่ะรวยหมดค่ะ
นี่ หินโขลงช้าง
พี่นัทอยากขึ้นไปตรงหินของช้างอันนี้ค่ะ
อันไหน
ให้แม่ถ่ายหน่อย
ไป
เพราะว่าเขามีทางให้ขึ้น
ขึ้นไปเลย โอเค
ก้าวนี่ก้าวนี่
อ่ะ
โอ้โห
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 เนี่ยแบบถ่ายพี่นัท
อยู่บนคอช้างแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวแบมไปถ่ายฝั่งนี้กัน
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วคะเนี่ย
<laughs> เมื่อวานเรามาไม่ทันเนาะ พี่นัทจะกลับไปดูอีกเหรอ โอ้ยกา ถ่ายรูปเลย ไป หินโขลงช้างพี่นะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปตรงนี้ด้วยกันนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชม สวัสดีค่ะ